สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูค่ะ เด็กๆทุกคนเป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าคงสบายดีกันนะคะ คุณครูป้อมก็สบายดีเช่นกันค่ะ ช่วงนี้เด็กๆต้องรู้จักดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ดื่มน้ำ ดื่มนม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการเรียนออนไลน์ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเด็กดีมีน้ำใจค่ะ และในวันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องจิตสาธารณะกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักความหมายของคำว่าจิตสาธารณะ คุณครูป้อมก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ลาลาลาเด็กดีลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ พวกเราเด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กดีมีน้ำใจ มีขนมก็แบ่งเพื่อนกิน ใครไม่มียังลบก็ให้ยืม มีน้ำใจให้ไปก็จะมีน้ำใจกลับมา ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเราเด็กดี ลาลาลาเด็กดี ลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ ลาลาลาเด็กดี ลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ ลาลาลาเด็กดี ลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ พวกเราเด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กดีมีน้ำใจ มีขนมก็แบ่งเพื่อนกิน ใครไม่มียังลบก็ให้ยืม มีน้ำใจให้ไปก็จะมีน้ำใจกลับมา ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเรา ดี ลาลาลาเด็กดีลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ มีน้ำใจใครก็รักมีน้ำใจใครก็คบด้วยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนใดๆลาลาลาเด็กดีลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ ลาลาลาเด็กดีลาลาลาโซพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูป้อมนำมาฝากในวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากดูอีก เด็กๆค่อยย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ คำว่าจิตสาธารณะ จิตสาธารณะคืออะไร จิตสาธารณะก็คือการที่เรามีจิตที่คิดสร้างสรรค์ มีจิตที่ดีงาม ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือสังคมนั่นเองค่ะ เช่น เมื่อเด็กๆอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆก็จะชอบช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือคุณครู หรือคนอื่นอยู่เสมอ หรือเมื่ออยู่ที่บ้าน เด็กๆก็จะช่วยงานบ้าน คุณพ่อ คุณแม่ โดยที่ไม่ต้องบอกเลย สิ่งเหล่านี้ก็คือการมีจิตสาธารณะนั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับการมีจิตสาธารณะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานสอนใจเรื่อง น้องไข่เจียว ตอน มีน้ำใจ น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี เป็นเด็กเรียบร้อย และมีน้ำใจ เพื่อนๆจึงรักน้องไข่เจียวมาก เวลาที่เพื่อนๆลืมเอาเครื่องเขียนหรือเงินมาจ่ายค่าของที่โรงเรียน น้องไข่เจียวก็จะให้เพื่อนๆหยิบยืมของหรือเงินโดยไม่บ่น เพราะรู้ว่าคนเราลืมกันได้ เมื่อเห็นเพื่อนนำการบ้านไปส่งที่ห้องพักครู น้องไข่เจียวก็จะช่วยถือให้ครึ่งหนึ่ง เพราะการบ้านของเด็กทั้งห้องมีจำนวนมาก และหนักมาก เมื่อแบ่งกันถือก็จะถือได้สบาย ตอนทำความสะอาดหลังเลิกเรียน น้องไข่เจียวเห็นเพื่อนถือถังขยะซึ่งล้นจนกระเด็นออกมา ก็จะเข้าไปช่วยเก็บขยะ แล้วช่วยถือถังขยะนั้นไปยังที่ทิ้งขยะหลังโรงเรียน
Wow!
ครั้งหนึ่ง น้องไข่เจียวเห็นเด็กวิ่งเล่นหกล้ม แล้วร้องไห้เพราะมีแผลถลอก น้องไข่เจียวก็จะเข้าไปปลอบใจ แล้วช่วยพาไปห้องพยาบาล ในห้องเรียนมีเด็กคนหนึ่งฐานะยากจน เสื้อผ้าของเธอเก่าๆขาดๆ เครื่องเขียนก็ไม่ค่อยจะมี บางครั้งก็ไม่ได้ทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน น้องไข่เจียวสงสารจึงมักจะแบ่งขนมและข้าวให้เพื่อนคนนั้นกินเสมอ แล้วน้องไข่เจียวก็ยังแบ่งให้เพื่อนๆคนอื่นในห้องกินด้วย
Wow!
คุณแม่มักจะสอนให้น้องไข่เจียวทำดี เป็นคนดีมีน้ำใจกับคนอื่น น้องไข่เจียวเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี เพราะถ้าคนเรามีความอบอ้อมอารีต่อกัน โลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นมาก
เป็นยังไงบ้างคะ นิทานของคุณครูป้อมสนุกไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ดี สอนให้คนมีน้ำใจ มีจิตสาธารณะ สอนให้เรารู้ว่า ถ้าคนเรามีจิตสาธารณะ มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีจิตใจดี โลกของเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้คุณครูป้อมก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ